สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังไทยได้อันดับ 1 ประเทศที่ฟื้นตัวและรับมือกับโควิด-19 ได้ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังไทยได้อันดับ 1 ประเทศที่ฟื้นตัวและรับมือกับโควิด-19 ได้ดีที่สุด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า อันดับ 1สำหรับการฟื้นตัวจากโควิด-19 และการเสียชีวิตบนท้องถนน ยินดีด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ โควิด-19 ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกในการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส เป็นเรื่องที่น่าละอายที่สหราชอาณาจักรไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แม้ว่ามันจะทำลายเศรษฐกิจให้พังพินาศก็ตาม และการเสียชีวิตบนท้องถนนก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วคุณคิดว่าคลื่นลูกที่ 2 3 และ 4 จะกลับมายังยุโรปและอเมริกาอีกหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการเสียชีวิตบนท้องถนนเช่นกัน ช่างน่าประทับใจ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ และขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะ ที่ร่วมมือกันต่อสู้กับไวรัส จงปิดพรมแดนต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จากข่าวนี้จะทำให้ผู้คนสวมหน้ากากลดลงกว่าเมื่อก่อน และเกือบทุกรูปที่เราเห็นในข่าวนี้ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้สวมหน้ากากแล้วตอนนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ คิดว่าการประกาศเคอร์ฟิวและการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นได้ใช้มาตรการถึงระดับนี้หรือไม่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันดูข่าวรอบโลกแทบทุกวัน ฉันรู้สึกดีใจที่ได้อยู่ในประเทศไทยโดยไม่มีโควิด -19 หรือมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลายๆคนบ่นเกี่ยวกับรัฐบาล แต่ฉันคิดว่าในกรณีนี้ พวกเราพูดได้คำเดียวว่า ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณนะ แล้วคนไทยทุกคนก็จริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนใหญ่สวมหน้ากากตั้งแต่แรกเริ่ม โดยไม่มีใครต้องมาสั่งให้สวมหน้ากาก พวกเขาฉลาดพอที่จะสวมมันด้วยตัวเอง ยอดเยี่ยมมาก แล้วเศรษฐกิจล่ะ เห็นได้ชัดว่ามันแย่ และมันก็คงจะแย่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งก็คงไม่มีใครชื่นชอบนักหรอก แต่มันยังมีทางเลือกอะไรอีกเหรอ ใช้เวลานานแค่ไหน ก่อนที่จะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่น ปล่อยให้มันแพร่ระบาด และกลับมาปิดเมืองอีกครั้งงั้นเหรอ ฉันคิดว่าการไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด จากตัวเลือกแย่ๆทั้งหมด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อะไรกันเนี่ย แต่ว่าปาปัวนิวกินี บุรุนดี และอูกันดา มีจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่านะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ได้อันดับหนึ่ง แล้วประเทศไทยก็มีการตรวจหาเชื้อเพียง 0.4% ของจำนวนประชากรเท่านั้น การตรวจหาเชื้อมากกว่าปาปัวนิวกินีอีกเหรอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สถิติเหล่านี้ไม่มีความหมาย และไม่ได้บ่งบอกถึงอัตราการฟื้นตัวที่แท้จริง ประเทศไทยรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 เข้ารับการรักษาทุกคน ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่ รับเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเข้ารับการรักษาเท่านั้น อัตราการเสียชีวิตของคนไทยอยู่ที่ประมาณ 2% ซึ่งมีแนวโน้มที่สอดคล้องกับนานาชาติ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันคิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้อัตราการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการต่ำในประเทศไทยก็คือ พวกเขารับผู้ป่วยทุกคนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ไม่เหมือนกับหลาย ๆ ประเทศ ที่คุณจะสามารถเข้ารับการรักษาได้ก็ต่อเมื่อมีอาการรุนแรงเท่านั้น กลยุทธ์นี้มันเป็นไปได้ เมื่อคุณมีจำนวนผู้ป่วยไม่มากนัก และมันก็ปรากฏผลให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว แต่มีข้อแม้ว่า ตัวเลขที่ประกาศอย่างเป็นทางการ คือตัวเลขที่แท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เจ็บปวดสำหรับทุกคน แต่ใช่แล้ว ประเทศไทยทำได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ยังคงทำมันต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้า แล้วโรงพยาบาลเอกชนโดยรวมของพวกเขาก็มีความโดดเด่นมากชัยโยให้กับประเทศไทย ขอให้รักษามาตรการที่เข้มงวด และปิดพรมแดนต่อไปนะ ขอบคุณ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ใช่แล้ว จงปิดพรมแดนต่อไป แล้วก็ไปต่อที่ศาลล้มละลาย คอมเมนต์ท่านมาครับ แล้วที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 3,000 ราย จากโรคปอดอักเสบ ในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่มันเรื่องจริงเหรอ ลองไปดูจำนวนการตรวจหาเชื้อต่อประชากร 1,000 คน หรือต่อประชากร 1 ล้านคนดูสิ มันตลกสิ้นดีเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณนั่นแหละคือตัวตลกที่นี่ <laughs> ผลการตรวจที่เป็นบวกคือ0และมันก็เป็น0มา2 เดือนแล้ว ไม่ว่าจะมีการตรวจ 2,000 ครั้ง หรือว่า 5,000 ครั้งต่อวันก็ตาม แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อัตราผลตรวจที่เป็นบวก หรือเปอร์เซ็นต์ผลตรวจที่เป็นบวก แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับจำนวนการตรวจด้วย การตรวจที่น้อยกว่า ก็มีโอกาสสูงที่ผลตรวจที่เป็นบวกจะอยู่ในอัตราต่ำ การตรวจที่มากขึ้น โดยทั่วไปแล้วก็จะมีผลตรวจที่เป็นบวกสูงขึ้น ดังนั้นโดยแท้จริงแล้วจำนวนการตรวจมีความสัมพันธ์กับผลตรวจที่เป็นบวก มุมมองท่านต่อมาครับทำได้ดีมาก ต้องขอบคุณผู้นำที่เด็ดขาดของข้าราชการไทย และความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชนคนไทย มีหลายอย่างที่จะต้องเรียนรู้จากวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และประเทศที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จะมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันยังไง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เพราะเหตุใด จึงให้ประเทศไทยมีอันดับที่สูงกว่านิวซีแลนด์ แม้จะดูจากวิธีการมันก็ไม่สมเหตุสมผลเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เวียดนามก็ด้วย ไม่มีจำนวนผู้เสียชีวิต จำนวนผู้ติดเชื้อก็น้อยกว่า ทั้งๆที่จำนวนประชากรมีมากกว่า แต่อันดับกลับอยู่ต่ำกว่าไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนไทยศึกษาเรียนรู้และร่วมใจกันต่อสู้กับโควิด คนต่างชาติ มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนไทยสามารถควบคุมโควิดเอาไว้ได้ ขณะที่ในอเมริกาอยู่ในภาวะที่สับสนวุ่นวายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทยศึกษาเรียนรู้และปิดกั้นทางเศรษฐกิจ มีผู้เสียชีวิต 3,000 คนจากโรคปอดบวมที่คาดว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับโควิด สวีเดนสามารถไปโรงเรียน และดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ ไม่ต้องสวมหน้ากากหรือปกปิดดวงตาเลย และทั้งสองประเทศก็กำลังมุ่งเข้าสู่จำนวนผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ มุมมองท่านต่อมาครับ มีผู้ว่างงาน 10 ล้านคน บริษัท 1 ใน 3 ต้องเสี่ยงต่อภาวะล้มละลาย มีหลายคนต้องกินข้าวกับไข่เป็นเวลาหลายเดือน การท่องเที่ยวพังพินาศ ใครจะเป็นผู้จ่ายค่าเสียหายด้านสังคม จิตใจ และก็เศรษฐกิจล่ะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณไปเอาตัวเลขเหล่านี้มาจากไหน หรือแค่ความรู้สึกของคุณเอง คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามอยู่ในอันดับ 20 ได้ยังไง ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆว่า ตลกสิ้นดีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 141 ของโลก สำหรับการตรวจหาเชื้อต่อ 1 ล้านคน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไวรัสสามารถมีชีวิตอยู่ในช่วงอุณหภูมิที่กำหนดเท่านั้น ด้วยความร้อนที่เกิดจากพริกในส้มตำ โควิดจึงไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดต่อไปได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แต่ก็เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,000 รายต่อปี มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทำได้ดีมากเลยไทยแลนด์ อย่าไปใส่ใจพวกที่ชอบเชื่อเรื่องโกหกเหล่านั้นเลย ส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่หรอก คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันเดาว่า คนไทยทุกคนที่เสียชีวิตที่บ้าน ไม่สามารถโต้เถียงกับข่าวนี้ได้ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ประเทศไทยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากให้ประชาชนสวมหน้ากาก และไม่ออกจากบ้านหลัง4 ทุ่ม ซึ่งการทำแบบนี้ ก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าประเทศที่ล็อกดาวน์อย่างเป็นบ้าเป็นหลังเลย มันอาจจะเป็นเพราะปัจจัยด้านอายุ ความอ้วน และวิตามินดี สิ่งเหล่านี้มันสำคัญมากกว่าสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ลองมาดูออสเตรเลียตะวันตกสิ บางทีอาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกก็ได้ ไม่มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มามากกว่า 10 วันแล้ว แต่กลับบอกว่าประเทศไทยดีกว่า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ ไม่มีการตรวจก็ไม่มีผู้ป่วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีการตรวจหาเชื้อจำนวนเท่าไหร่เหรอ ยิ่งมีการตรวจหาเชื้อมากขึ้น ก็จะยิ่งมีผลตรวจที่เป็นบวกมากขึ้น ถ้าประเทศไทยเป็นอันดับ 1 จริงๆ ก็ต้องระบุจำนวนการตรวจหาเชื้อด้วยนะว่ามีเท่าไหร่ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เมื่อวานนี้มีการตรวจหาเชื้อ 700 กว่ารายในประเทศไทย เมื่อเปรียบเทียบกับ 15 ล้านรายใน UK หรือ 55 ล้านรายใน US แล้ว มันคิดออกได้ไม่ยากเลยว่าทำไมตัวเลขในประเทศไทยถึงได้ต่ำมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า คนไทยสวมหน้ากากกันอย่างจริงจัง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาสวมหน้ากาก แต่ไม่สวมหมวกกันน็อก การล็อกดาวน์ช่วยในเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ แต่ตอนนี้การเสียชีวิตบนท้องถนนสูงกว่า 7,000 รายแล้วตลอดทั้งปีนี้ เมื่อเทียบกับ 58 รายที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ผมเชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนนน่าจะเป็นอันดับ 2 ของโลก บางทีอาจจะประสบความสำเร็จในการจัดการกับโควิด -19 แต่ก็เป็นความล้มเหลวอย่างใหญ่หลวง ในการจัดการกับจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนน และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันควรที่จะอยู่ในประเทศไทยต่อไป แทนที่จะย้ายกลับไปที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย ในวงเล็บ ถ้าฉันกลัวที่จะติดโควิด -19 นะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังไทยได้อันดับ 1 ประเทศที่ฟื้นตัวและรับมือกับโควิด -19 ได้ดีที่สุด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ